คลิปนี้จะมาต่อจากคลิปที่ผม ทำการดึงเอ็น ระหว่างเสาบ้านนะครับ ทั้ง 4 ต้นทั้ง 4 มุมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการติดตั้งเสาที่อยู่ระหว่างเสาต้นแรกกับเสาต้นสุดท้าย นะไม่ว่าจะเป็นด้านนี้นะหรือว่าด้านนู้นนะครับ จะมีขั้นตอนการติดตั้งแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเสาต้นนี้นะครับ หลังจากที่เราดึงเอ็นด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ดึงเอ็นด้านบนเรียบร้อยนะเราจะใช้เอ็นด้านบนนะครับกับเอ็นด้านล่างเส้นนี้นะครับ เป็นตัวคุมแนวคุมระนาบของเสาด้านนี้นะครับ ในการตั้งเสาก็คือเอาเสาลงมาตั้ง แล้วก็ใช้เอ็นด้านล่างเป็นตัวคุมแนวตีนเสานะครับ ส่วนด้านบนเราก็จะใช้ปลายเอ็นที่อยู่ด้านบนนะเป็นแนวคุมปลายเสาตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งแล้วตัวนี้จะไม่ใช้ระดับน้ำนะครับ เราจะใช้เอ็นล้วนๆ หลังจากตั้งขึ้นไปแล้ว ได้ระนาบทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ จากนั้นให้ทำการเชื่อมเหล็กค้ำยันนะครับ ลงไปถึงตรงนั้นเลย ป้องกันเสาขยับนะครับ เสาด้านนี้จะไม่ขยับแล้วเมื่อเราติดตั้งเหล็กค้ำยันนะครับ ต่อไปจะเป็นระนาบฝั่งนี้นะครับ ระนาบฝั่งนี้ต้องใช้ระดับน้ำนะครับ เพราะระนาบฝั่งนี้ยังไม่มีเอ็นให้ใช้ระดับน้ำเป็นตัวควบคุมความตรงนะครับ ตัวก็คือเราก็เอาระดับน้ำนี่เลย จับไปเลยนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าเฮ้ยระดับน้ำมันได้แล้ว เราก็ทำการเชื่อมเสาค้ำยันฝั่งนี้นะครับเนี่ยเสาเส้นนี้นะเชื่อมลงไปค้ำยันไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกัน ระนาบฝั่งเนี้ย มันขยับ หลังจากนั้นเราได้ระนาบฝั่งนี้แล้วนะครับระนาบตีนเสาเรา ได้แล้วทำการเชื่อมตีนเสาเต็มเลยเชื่อมเต็มเลยครับ หลังจากเชื่อมเสร็จก็จบขั้นตอนการติดตั้งเสาต้นนี้ แล้วเสาต้นถัดไปก็ทำวิธีนี้เหมือนกันทั้งหมดนะ เสาที่อยู่ในระนาบฝั่งนี้นะครับเนี่ยตลอดแนวเลยนะทำวิธีเหมือนกันแบบนี้ เสร็จแล้วให้ไปตั้งเสาที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ด้านนู้นทั้งหมดเลย เสาที่เป็นเสาที่อยู่ในระหว่างเสาต้นแรกกับต้นสุดท้ายฝั่งนู้นนะครับ ติดตั้งให้หมด หลังจากที่เราติดตั้งเสาระนาบฝั่งนี้นะครับ ทั้งแผงเลย กับระนาบทางฝั่งนู้นทั้งแผงเหมือนกันนะครับ จุดที่จะต้องทำต่อไปก็คือเสาต้น ที่อยู่ระนาบฝั่งนี้เดี๋ยวตามไป เราก็จะมาทำการติดตั้งเสาระนาบฝั่งนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็ทำการติดตั้งเหมือนวิธีนี้ทั้งหมดนะครับ ด้านนี้ระนาบด้านนี้ แล้วก็ระนาบฝั่งนู้นนะครับเสากลางเนี่ยยังไม่ต้องสนใจให้ติดตั้งเสาต้นนี้ก่อน แล้วก็ติดตั้งเสาต้นสุดท้ายฝั่งนู้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นตัวกำหนดแนวเสาต้นถัดๆไปของระนาบตรงนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม